อันนี้สีอะไร สีกากี แต่ในที่นี้เราไม่พูดถึงข่าวเกี่ยวกับวงการสีกากี เราพูดถึงสีนี้เราแปลเป็นสีทองก็แล้วกัน สีทองความหมายดี อะไรก็แล้วแต่ขอให้เป็นทองทองไว้ก่อน เพื่อเป็นสิริมงคล มันเป็นสีเดียวกันอย่างนี้ อันนี้ก็สีมันเหลืองเหลืองเราก็เรียกว่าสีทอง ซื้อมาอันนี้เป็นริบบิ้นที่ขนาดหนา ซื้อมาแรกว่าจะทำงานบางอย่างแต่ไม่ work ก็ไว้ซะนานเลย คิดขึ้นมาได้ เรามันชอบกระเป๋าอยู่แล้ว ก็มันจะทำอะไรได้ นอกจากเอามาทำเย็บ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 ให้มันเป็นรูปที่มันมีก้นมีข้าง มีปากเปิดได้ มันก็เป็นกระเป๋าทำมือที่เรียกว่า handmade คนไทยเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้นิยมที่จะใช้งานที่ handmade หรอกนะ แต่เผอิญขายได้ ขายคนญี่ปุ่นได้ งานอย่างนี้มันเป็นงานที่ว่ามันไม่เป๊ะ มันใช้กะระยะเอา มันก็แต่ทำนี่ทำอย่างแน่นหนาเลยพอมีกำลังใจขายได้ พอทำแล้วมีกำลังใจขายได้ ก็ทำนี่ขนาดเมื่อคืนนี้ทำก็ได้แค่ใบสองใบเอง ใช้เวลานานมาก แล้วก็ขายถูกไม่ได้ วัสดุอย่างนี้แพง แต่เอาเป็นสีมงคลไว้ก่อน สีออกทองพูดถึงแล้ว สมมุติว่าทำอย่างนี้นะ ใช้เวลากับการถักอย่างนี้เรียกว่าถักโครเชต์ก็ใช้เวลาพอๆกันในใบหนึ่งใบหนึ่ง แต่ก็เป็นตัวเลือกสำหรับการขาย แล้วโปรดติดตามผลงานในคราวต่อไป